พรุ่งนี้วันสุดท้ายกับงาน The Mall Lifestore Jungle Walk สองพันยี่สิบห้า กับดินแดนท่องโลกมหัศจรรย์แดนสัตว์แปลกพิศวง ค่าเข้าแค่ ห้าสิบ บาทเท่านั้น สามารถเลือกกิจกรรมในงานได้หนึ่งอย่าง ได้บัตรเรียบร้อยแล้ว พี่พอกับน้องพอใจก็รีบเข้ากันไปเลย ซึ่งในงานนี้ทาง The Mall Lifestore ได้ร่วมกับกรมป่าไม้ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์และสมาคมผู้นิยมสัตว์เลี้ยงชนิดพิเศษ ได้เปิดประสบการณ์ให้เด็กๆ ไปสัมผัสกันอย่างใกล้ชิด และสุดพิเศษในงานนี้เขาก็ได้เปิดตัวบ๊อบแคทแมวป่า ซึ่งเป็นสัตว์ที่หาดูยาก เปิดตัวที่นี่เป็นครั้งแรกเลยนะ คือเอาจริงๆนะในงานนี้เด็กๆไม่ได้แค่ดูเฉยๆ เขายังได้สัมผัสน้องๆแบบใกล้ชิด โดยที่มีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ไม่ว่าจะเป็นทั้งงูจระเข้ คือสัตว์แปลกในงานนี้เยอะแล้วก็น่ารักมาก อย่างบางตัวที่เด็กๆไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยได้รู้จัก พอได้เข้ามาในงานนี้ทั้งแปลกตาแปลกใจมาก และนี่เขายังมีฟอสซิลให้ขุดอีกนะ นี่ไงคะ อันนี้ก็เป็นจระเข้ที่เขามัดปากเอาไว้นะคะ สามารถให้เด็กๆได้ไปสัมผัส แล้วก็มีงูชนิดต่างๆ ทั้งมีพิษและก็ไม่มีพิษนะคะ ให้เด็กๆได้เรียนรู้กัน พอได้มาเจองูแบบรวมๆกันเราก็แบบรู้สึกขนลุกมาก ต่อมาน้องพอใจกับพี่พอสเนี่ยเขาก็เดินมาเจอสิงโตนะคะกำลังหลับสบายเลย แล้วก็อีกัวน่าค่ะ นี่จิงโจ้ คือมีหลายแบบนี่ค่ะ ให้สัมผัสงูกันแบบใกล้ชิดมากนะคะ มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นะ ต่อไปนะคะโซนนี้บอกเลยว่ามาแล้วต้องไม่พลาด เพราะว่าครั้งนี้เดอะมอลล์เนี่ยเขาทำเนรมิตถ้ำมหัศจรรย์ให้กับเรานะคะ โดยในนั้นเนี่ยจะมีเหล่าสัตว์แปลกทั้งหลายนะพร้อมโชว์ให้กับเราประมาณ สามร้อย กว่าชีวิตเลย นี่เขาจะมีจระเข้ยักษ์อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ เด็กๆห้ามเอานิ้วเข้าไปเลยนะ น้ำตกเขาสวยมาก มีถ้ำแล้วก็ต้องมีสัตว์มีพิษและที่ไม่มีพิษนะคะ อยู่ในถ้ำซึ่งในนั้นก็จะมีงูเนี่ยค่ะ มีหลากหลายสายพันธุ์มาก พี่พอกับน้องพอใจเขาตื่นเต้น คือในบรรยากาศถ้ำเย็นเหมือนอยู่ในถ้ำจริงๆเลย ถ้าจะสัตว์มีพิษอย่างงูก็มานี่เลยค่ะ แมงมุมนะคะ ซึ่งมีพิษแบบน่ากลัว อันนี้เราเห็นกันแบบใกล้ชิดมาก ไม่ว่าจะเป็นจิ้งเหลนก็มีนะ โซนต่อไปเป็นโซนน่ารักมากเด็กๆชอบนะคะ เป็นเล่นแบบเรืองแสงแบบนี้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจคือเรียกว่าอะไร แต่พี่พอดก็ชี้ให้แม่ดูนี่นกฮูกเขาบอกว่ามองตามเราตลอด โซนเนี้ยคือบอกน่ากลัวมากเลยค่ะ มันจะมีกิ้งกือตะขาบแมงป่อง คือเห็นแล้วแบบนี้เลย ตุ๊กแก คือเราเพิ่งเห็นนะว่ามันในกล่องนั้นนะมันมีหลายตัวมากอะคอยจ้องมองเราอยู่อะค่ะ ภายในงานเขายังมีกิจกรรมบันจี้จัมป์ด้วยนะคะ เราสามารถเอาคูปองไปเป็นส่วนลดอะห้าสิบบาท อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมฟรีที่น้องๆเลือกทำนะคะ คือการให้อาหารปลาคาร์ฟนะคะ อย่างเราไปกันสี่คนพ่อแม่ลูกนะคะ จะได้คูปองทั้งหมดสี่ใบ แล้วก็จะให้เด็กๆอะได้ทำกิจกรรมในส่วนที่เขาอยากทำ พี่พอก็เลยมาให้อาหารน้องหมูนะคะ บอกเลยว่าน้องหมูกินแรงมาก ถ้าเราอยากให้เพิ่มนอกเหนือเนี้ยเราก็จ่ายเงินเพิ่มเท่านั้นเองนะคะ แล้วเราก็ไปปิดจบกันที่ให้อาหารน้องกระต่ายกัน ต่อมานะคะ เป็นสัตว์ที่พี่พอดเขาชอบมาก บอกได้เลยเขาเป็นขวัญใจเด็กๆ เพราะว่าซนมาก อันนี้นะคะแม่ขวัญชอบน่ารักก็ไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรจำไม่ได้ลูกบอกแต่จำไม่ได้จริงๆ ก็จะมีรถแบบ jungle ด้วยนะคะ ปิดท้ายด้วยตัวนี้เลยค่ะ ใส่เสื้อเซเว่นแล้วก็แว่นตาน่ารักจนพี่พอดต้องไปขอจับ ซึ่งการจับก็มีเจ้าหน้าที่เขาคอยดูแลอยู่นะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะ